เราจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่า อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักตัวหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้รับผลกระทบกันอย่างมากในช่วงโควิดนะครับ ถึงแม้ว่าหลังโควิดมามูลค่าการส่งออกมูลค่าการค้าเนี่ยเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เราก็อยากจะให้มีstory ขึ้นมาคือลักษณะว่า วันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเก่งมากในเรื่องของการทำอัญมณีเครื่องประดับนะครับ ความประณีตของงานการเผาพลอยที่มีคุณภาพสูงนะครับถึงแม้เราไม่มีวัตถุดิบ ทุกวันนี้พลอยจากทั่วโลกยังต้องหลั่งไหลเข้ามาปรับปรุงคุณภาพที่เมืองไทยก่อน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันเกิดการต่อยอดขึ้นมา อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกว่าเวลาเราคิดถึง luxury item เนี่ยเราคิดถึงประเทศในยุโรป เราต้องการไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปซื้อนาฬิกาเราไปที่ฝรั่งเศสที่สวิสที่อิตาลีกันนะครับ ประเทศไทยเรามีจุดแข็งเรื่องอัญมณีมาก ทุกคนที่มาจากต่างประเทศมาจากทางยุโรปเนี่ย มาซื้อจิวเวลรี่ที่เมืองไทยบอกว่าได้คุณภาพที่ดีนะครับได้ราคาที่ถูกกว่าจิวเวลรี่ที่เป็นแบรนด์หลายเท่านะครับวันนี้เนี่ยเราต้องทำไงให้ว่า Think Jewelry Think Thailand นะครับ Think Bangkok นะครับตรงนี้เป็นที่มาของการที่เราเอาเรื่องราวเก่าๆบนถนนที่เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยบางรักสัมพันธวงศ์พระนครเนี่ยมาร้อยเรียงให้เกิดเรื่องราว แล้วเราจะทำ map แผนที่ขึ้นมา โดยมีจุดไฮไลท์ต่างๆนะครับมีนิทรรศการในระหว่างการจัดงาน เพื่อสร้างไอคอนขึ้นมานะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยก็ดี หรือว่าประชาชนผู้สนใจในประเทศไทยเองก็ดีเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องราวความเป็นมา รู้ถึงอัตลักษณ์ต่างๆ ของอุตสาหกรรมเรานะครับเป็นการต่อยอดเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในทางด้านเศรษฐกิจของเรามากขึ้นครับอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเราหลังจากโควิดมาเนี่ยเรามีการเติบโตต่อเนื่องทุกปีเลย2 digit นะครับ ปีนี้ล่าสุดนะครับ มกราถึงกรกฎาตัวเลขเติบโตเนี่ยถึง 13% 13.8 นะครับแต่ถ้าเราตัดทองคำออกนะครับ อัญมณีกับเครื่องประดับล้วนๆเลยเนี่ยเราเติบโตประมาณ 6.67% นะครับมูลค่าการส่งออกเฉพาะ สินค้าที่เป็นอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,100 กว่าล้านเหรียญ นะครับซึ่งถือว่าเป็นฟันเฟืองถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ สร้างเม็ดเงินมหาศาลอันนี้ยังไม่ได้รวมมูลค่าค้าขายในประเทศอีกจำนวนหนึ่งซึ่งคิดว่าก็มีมูลค่าไม่น้อยกว่านะครับ ในงานที่เราจะจัดในที่ไอคอนสยามนะครับเราก็จะ มีเรื่องของการจัดทำแผนที่นะครับเพื่อเชิญชวนท่องเที่ยวนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารู้ว่า ถ้าเขาต้องการจิวเวลรี่ประเภทไหนเนี่ยแหล่งไหนที่ควรจะไปแล้วก็เรื่องราวของแต่ละแหล่งนะครับอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ช่างฝีมือนะครับอย่างเช่น ถ้าต้องการเรื่องของพลอยเรื่องของตัวที่เป็น เพชรร่วงต่างๆเนี่ย ก็มาทางด้านนี้เลยนะบางรักนะฮะแถวมเหศักดิ์แถวสุรวงศ์จิวเวลรี่เครื่องเงินทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ เจริญกรุง 40 ยันตลาดน้อยเนี่ยโรงงานทั้งแถบเลยนะครับมเหสักทั้ง 3 ซอยนะครับทุกตึกคือ แหล่งค้าพลอยทั้งหมดนะครับแล้วถ้าต้องการทองคำก็ข้ามไปทางด้านของเยาวราชนะครับคือสัมพันธวงศ์เส้นนั้นคือถนนสายทองคำ150 กว่าร้านค้านะครับซึ่งเป็นร้านค้าทองเก่าแก่มีคุณภาพสูง ข้ามไปนิดนึงทางด้านดิโอลด์สยามซึ่งตอนนี้เป็นจุดรวมนะครับหลังจากที่บ้านหม้อเนี่ยได้หลายหลายร้านได้ย้ายเข้ามาดิโอลด์สยามนะครับขณะเดียวกันที่บ้านหม้อเองที่หัวเม็ดเอง ที่แถว ในย่านตรงนั้นฮะยังเป็นที่อยู่อาศัยของช่าง ในรุ่นเก่าๆอยู่บ้างนะครับเราพยายามที่จะปลูก story ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวผนวกกับด้านการค้าอัญมณีเครื่องประดับนะครับคาดหวังว่าถ้าสมมุติว่าผู้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย ไม่ต้องมากนะครับสัก100รายเนี่ย10รายซื้อติดมือไปคนละชิ้นเนี่ย คิดดูมูลค่าเท่าไหร่มหาศาล นะครับถ้าเกิดก็ซื้อเป็น fine jewelry ชิ้นหนึ่งก็ หลักแสนหลักล้านนะครับพวกนี้เป็นการสร้างเม็ดเงินสร้างงานแล้วก็ต่อยอดให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมาสนใจอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นครับ GIT เราเองเนี่ยเราทำโครงการในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมมา ในระดับภูมิภาคค่อนข้างเยอะนะครับในเมืองในกรุงเทพเองเราก็ทำโครงการที่เป็นพัฒนา SME นะครับ พอปีนี้เนี่ยมีการจัดสรรงบประมาณในเรื่องของการท่องเที่ยว เนื่องจากอยู่ใน 13 หมุดหมายนะครับเราก็มามองว่า เราจะลิงก์อุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเข้าไปกับการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับเราก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆเพราะว่าเราเห็น3เขตเนี่ยร้อยราวเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอัญมณีเครื่องประดับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า เราของงบประมาณส่วนนี้เข้าไปนะครับเราได้มาส่วนหนึ่งเราก็มาคิดวิธีการคิดกระบวนการที่จะโปรโมทให้แหล่งตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอิงทางด้านอัญมณีเครื่องประดับครับ ปลุกยักษ์เนี่ยเป็นคำที่วันนั้นเราเริ่มประชุมกันเรื่องของโครงการนี้นะครับผมก็บอกว่าสมัยผมทำงานอยู่เนี่ย ทุกคนเนี่ยมียักษ์อยู่ในตัวนะ สมัยก่อนเรามีการเรื่องของจ้างทำ training เรื่องของการปลุกยักษ์คือปลุกยักษ์ในตัวเองนะครับวันนี้ผมมองว่าเส้นนี้เนี่ยสามย่านตรงนี้เนี่ย เป็นย่านที่มีผู้ประกอบการอยู่พร้อม มีความพร้อมทุกด้านนะครับแต่ยักษ์นิ่งมานานละผู้ประกอบการพวกนี้ก็ถือว่าเป็นยักษ์นะครับนิ่งอยู่ตรงนี้นานละเราจะทำไงให้เกิดการตื่นตัวให้เกิดความ อยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับทั้งในด้านของพื้นที่เองด้านของการสร้างการค้าต่างๆผมก็เลยใช้คำว่าปลุกยักษ์แล้วเราก็มาดูกันว่าในปลุกยักษ์นี่เราจะปลุกยังไง อย่างวันนี้นะก็ได้เชิญ ผู้ใหญ่ผู้ที่เริ่มผู้ที่อยู่ในวงการแล้วก็สร้างอุตสาหกรรมนี้มาเนี่ย เราก็เลยให้นิยามว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับเราเอายักษ์ใหญ่มาปลุกยักษ์เล็กนะครับแล้วก็ในกระบวนการทั้งหมดที่จัดสัมมนา3วันเนี่ยเราก็เริ่มจากสะกิดยักษ์ นะครับเพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยรู้ว่าวันนี้เนี่ยมันมีความพร้อมอะไรบ้างในอุตสาหกรรม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของยักษ์สองประกายก็คือเรื่องของตลาดค้าพลอยที่วันนี้เนี่ยเราเป็นศูนย์กลางการประมูลเราเป็น ผู้ยิ่งใหญ่อันหนึ่งในเรื่องของการทำพลอยนะครับ แล้วก็ต่อไปด้วยยักษ์วิ่ง หรือการที่จะดึงซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาในเรื่องของการออกแบบ การทำอัตลักษณ์ต่างๆในพื้นที่นะครับ แล้วก็ไปยักษ์เทรด ยักษ์เทรดนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในการค้าขาย เช่น future market ในเรื่องของตัว เรื่องของการค้าทองที่เป็น ไม่ได้ซื้อทองไปนะครับ ซื้อเป็นสัญญาเป็นอะไรต่างๆวันสุดท้ายเราจะปิดจบด้วยยักษ์ยั่งยืนนะครับ เพื่อที่จะมีการเล่าเรื่องกันว่าวันนี้เนี่ย จุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมนะครับ เราจะไปต่อยังไง เราจะเห็นหลายคนขึ้นมาทำออนไลน์ เราเห็นคนจีนเข้ามาในงานต่างๆเนี่ยมาไลฟ์สด ไม่ต้องลงทุนเลยมาตัวเปล่าไลฟ์สด พอไลฟ์สดขายเสร็จ ทางนู้น confirm จ่ายเงินเสร็จค่อยซื้อกับทางนี้ บวกไปแล้ว5เท่า10เท่านะครับต่างชาติที่ทำกันแบรนด์ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ระดับโลก เราก็รับทำ OEM ให้เขา แต่ราคาที่ไปปลายทางกับที่ออกจากประเทศไทยไปเนี่ยมันต่างกันมหาศาล เราจะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืน เรื่องของ branding เรื่องของช่องทางพวกนี้จะต้องเข้ามาเสริมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้จะไปขมวดกันในตอนเปิดงานที่ ดิโอลด์สยามครับ งานในช่วง 3 วันแรกนะฮะเราก็จะจัดที่นี่ที่ JTC นี่นะครับ วันที่ 25 26 27 ที่ได้เล่าไปตะกี้ว่าจะมีกิจกรรมสัมมนานะครับ แล้วเราก็จะไปมีพิธีเปิดกันวันที่ 19 ที่ดิโอลด์สยามนะครับ ในพิธีเปิดเนี่ยเราจะมีการทำ map แผนที่ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ปักจุด สำคัญสำคัญจุดไฮไลท์ต่างๆ พร้อมกับเรื่องราวนะครับ แล้วก็จะมีนิทรรศการในแต่ละจุด จะมีสัญลักษณ์เช่นธงราวคล้ายๆ อย่างสมมติว่าเรานึกถึงเทศกาลกินเจนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะทำให้ครอบคลุมให้เกิดเป็น story ขึ้นมา ทั้งนี้เนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยเราจะได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้เกิดการต่อยอดให้เกิดการต่อเนื่อง เพราะสิ่งพวกนี้ทำปีเดียวก็คงไม่ได้ เกิดอะไรที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็คงจะต้องผลักดันเรื่องนี้ต่อ ก็จะต้องเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยกลับไปคุยกับทางหน่วยงานที่เป็นผู้ให้ทุนต่อครับ
จากพื้นที่ตรงนี้เดิมเป็น ยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ และจะกลับมาสู่ความเป็น ยักษ์แห่งกรุงเทพมหานคร GIT จึงได้ผนึกกำลังกับทุกภาคส่วน มาร่วมปลุกยักษ์ให้ทั้งนักท่องเที่ยวและคนรุ่นใหม่ ได้สัมผัสกับความหลากหลายของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาที่หล่นหาย ของอัญมณีและเครื่องประดับไทย บนถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Jewelry Week by GIT สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน